สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาใจกับดักของด้วงกว่างนะครับที่ผมใส่ไว้ตอนแมลงวันว้านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ต้นน้ำต้นนี้นะครับ ที่ผมเห็นแมงกวางมันมากินนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับตอนเจ้านะครับเราลองมาใจดูนะครับ ว่ามันจะมีก็ เพราะว่าแมลงวันว้านะครับปะตัว ที่ทรงงามใจได้อยู่ครับตัวหนึ่ง แต่วันนี้นะครับเราลองมาใจดูครับ มันจะเหลือให้เรา อยู่ก่อนนะครับ อ้าว หาย เหลือแต่ตัวน้อยนี่นะครับ แล้วก็ เหลือตัวน้อยครับ แล้วก็มีแมงแม่มาเพิ่มตัวหนึ่งครับ นี่ตัวหนึ่ง ตัววันว้านะ แล้วตัวนั่นหายไปไหนอ่ะ อ๋อ มันจะเห็นนี่ตัวครับ แม่นตัวตะว้าก่อนตัวนี้ มากินอยู่ นี่นะครับ แม่นกูวะ ปลายมันไข่เล่ๆ โอ้เสียวยาคาต่างตาทำแล้ว โอ้ใจนะครับ ตัววันว้าครับตัวนี้ แม่นครับ มันไม่ได้หายไปไหน แค่มันย้าย นี่ครับ เขาไข่ แป๊ดน้อย แต่อาจจะไม่พิเศษก็ได้นะเขาบน โอเค ปล่อยไป เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราลองไปใจกับดัก ดูนะครับ มาลุ้นกันว่าครับวันนี้ครับจะได้กว่า โอเค เดี๋ยววันผูกมาใจแห่งใหม่ตัวนี้ กับต้นน้ำต้นนี้นะครับ โอเคครับ ไปใจกับดักกันดีกว่านะครับผม มาครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราลองมาดูหลังนี่นะครับ ว่าจะได้กว่า อู้เหมือนจะได้นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูใกล้ๆเนาะ ปอดท่อกวางเขาง่อม ปอดเถอะ เขาง่อมเกินครับเขาบน โอ้ออกดินมาใหม่กันนี่ ตัวใหญ่ไปใหญ่ว่าวะ ตันเลยนี่ หลัง แน่นมากครับกวางตัวนี้ แต่เขาบนนะครับมันไข นี่ไปหน่อย น้อยอะหนักเลยอะ ถ้ามันได้หนีบนี่ โอเคครับ หลังนี้ได้ครับ ออกดินมาใหม่ๆเลยครับหลังนี้ตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปดูแหม ห้าหลังครับว่าจะได้เหมือน อันนี้ก่อนนะครับ เห็นครับหลังแรกได้ตัวนี้นะ หลังที่สองหลังนี้ครับ บ่ได้ครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดูหลังนี้ครับหลังที่สามนี่บ่ฮู้ว่าจะได้เหมือน หลังแรกก็ ใส่ไว้ติดต้นน้ำนี่นะครับ อืมแต่เห็นดำๆอยู่ ฝั่งปุ้นนะครับ ต้องเข้าไปดูใกล้ๆก่อน หืม ปลาตัวนี้ ได้ครับหลังนี้ได้ครับ เป็นแมงแม่กับแมง ส่งอยู่ เดี๋ยวขอดูใกล้ๆกัน โอ้ปลาตัวนี้ ตัวนี้เหมาะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหน้ำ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  ตัวนี้งามครับ โอ้แต่ว่ารู้สึกเหมือน ขาหน้าจะเสียนะ เรียบร้อย ขาหน้าเสีย ป๊อดกลย่อนพร้อมตัวยัง อ้วนครับ เต็มปีกเลยตัว แมงแม่ตัวนี้ก็กำลังออกดินมาใหม่ๆครับ ช่วงนี้นะ ประมาณต้นต้นตุลานะกวางปลาตัวใหญ่มันเริ่มทยอยออกนะครับ ตัวนี้งามครับแต่ขามันเสีย ดูขาห้อยเลยครับนี่ โอเคครับตัวนี้จะเก็บเอาไป ผสมพันธุ์แมงกวาง ซิงค์ที่บ้านนะครับ งามอยู่งามอยู่เสียดายครับ โอเคเดี๋ยวไปดูแหม ประมาณสองสองหลังสามหลังที่เหลือนะครับผม หลังนี้บ่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูสองหลังสุดท้ายนี่นะครับ หลังนี้รองสุดท้ายเดี๋ยวทาง เอออันสุดท้ายอยู่ตีต้นนั่นนะครับ ต้นอย่างวะ มาครับเดี๋ยวมาดูหลังสุดท้ายนี่นะครับ วันนี้แดดจัดเลยสงสัยพายุจะเข้าครับ ก็หลังนี้มันจะได้นะครับ ได้แต่ว่าเป็นไอ้กิ กับแมงอีโมะครับผม นี่ครับ โซนนี้นะกว้างโอ้หล่น เออ เมื่อกี้เอาไปใส่กับดักต่อครับ โซนนี้มีหรือว่ามีแมงกวาง ใหญ่อยู่พ่องนะครับ เดี๋ยวต้องทำกับดักมานักๆครับ เดี๋ยวจะใส่ตามขอบคันน้ำนี่นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูกวางที่ ได้วันนี้นะครับ ตัวเมื่อกี้เสียดายยังเสียดายอยู่เลย ขาเสีย โอเคครับท่านครับตอนนี้ผมกดใจกับดักมาเรียบร้อยนะครับได้มาสองตัวนะครับตัวตี โซ่งครับวันนี้ครับ นี่ครับตัวแรกครับตัวนี้ครับ พอดไข่กาจนตัวนี้ ตัวแรกนี่นะครับ เขาบนมัน น่ากลัวนะตัวนี้เขาบน กี่เหยินนะ เข้าไปจนนี่คือสุดยอดเลยตัวนี้ ตัว ตัวใหญ่นะ นี่ครับแมงพิเศษแน่นอนตัวนี้ พิเศษครับตัวนี้พอปื้นเลื่อยยาว ตัวที่สองตัวนี้ขาหน้าเสีย โอ้ตัวใหญ่นะโอ้สีสีงามเหมือนพ่อมครับ โอ้สีสวยครับตัวนี้ กว้างสามสีสองสี โอ้เร็ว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  อ่านหันรอขาหน้ามัน ขาหน้าเจ็บ เรียบร้อยขาหน้าโอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นเว้ย โอ้ทำมันมาเจ็บนี่เก่งแล้วนะนี่ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ กวางติดใส่กับดักในวันนี้นะครับ ครับก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับเราจะไปใส่กับดักแฮม จะได้ก็ติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้ครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วปะกันคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ตัวอยู่ๆกันนะแต่อู้ตัวนี้ ตัวนี้จะใหญ่กว่า เร็วอะเนอะแมงขาเสียนี่ เหมือนแมงกวาง มันไข่เก่าแล้วครับ เฮาได้มัน นี่ขามันก็เลยเสีย เขาปมนล่ะ